ใช่
คุณเชื่อไหมผมเลิกเล่นตลกไปเนี่ย5 ปีเชื่อไหม
ไปทำอะไร
ผมกลับไปอยู่บ้าน
เอ้าทำอะไรอะที่บ้าน
บ้านผมอยู่ที่เชียงใหม่
อ๋อเป็นคนเชียงใหม่
คนเชียงใหม่แต่ครับ
โอ้เป็นคนแต่คนเชียงใหม่แต่
คนเหนือแต่เลยครับไปอยู่เชียงใหม่แล้วช่วงนั้นเนี่ยชอบอย่างนี้เขารณรงค์ให้ปลูกป่า
บัด เออ
คุณเชื่อไหม
ทำไมครับ
ผมกลับไปบ้านผมปลูกป่าประมาณ70 ไร่
อ่า
กำลังออกดอกงอกผลงามเชียว
โอ้โหปุ๋ยดี
โอ้ยโดนทำลายหมดทั้ง70 ไร่เลยคุณ
อ้าวโดนทำลายเรื่องอะไรวะน่ะ
กูไม่รู้ปลูกกำลังงามเลยกำลังจะออกดอกออกผลกำลังจะเก็บเกี่ยวโดนเขาทำลายหมดเลย
ใครทำลาย
พวกทางการมาทำลายหมด
อ้าวแล้วปลูกอะไรอ่ะ
กัญชาพี่
โอ้โหน่าจะยิงคนปลูกด้วยนะเนี่ย
กะว่าหมดตัวแล้วนะ
อ่ะแล้วทำอะไร
หาอาชีพเสริมไม่มีรายได้
อ่ะแล้วทำไงอีกอ่ะ
ตอนนี้ผมเห็นเลยไอ้มินิมาร์ทต่างๆเห็นไหม
อ่า
24 ชั่วโมงคนเข้าตลอด
ใช่ใช่
ขายได้ทั้งวันทั้งคืนเราก็บอกเฮ้ยถ้าเราเปิดรูปแบบมินิมาร์ท
อ่ะ
แต่ไม่ขายสินค้าแบบมินิมาร์ทเนี่ย
เออเออ
คนต้องเข้าเรา
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
ขายที่เลย70 ไร่
โอ้โหขาย70 ไร่
ไปเซ้งตึกเปิดแบบนั้น
เออเออ
ห้องแอร์อย่างดี
เปิดหมดเลย70ไร่
แล้วเห็นพวกมินิมาร์ทเขาบริการไหมเปิดประตูสวัสดีค่ะเชิญเลือกค่ะ
เออเออ อ่ะ
ซื้อของขอบคุณค่ะโอกาสหน้าเชิญใหม่
อ่ะ
จับจุดตรงนั้นปั๊บ
เป็นไง
ผมเอาเลยเปิดร้านขายของแบบมินิมาร์ท
เอา โอ้ยดีดี
วันแรกได้เรื่องเลยคุณเอ้ย
เอาได้เรื่องยังไงอ่ะ
เฮียคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามาผมก็พูดดีนะ
อ่ะพูดว่าไง
สวัสดีครับเฮียเชิญเลือกสินค้าเลยครับ
อ่ะ
พอแกซื้อเสร็จสับจ่ายเสร็จสับผมก็พูดดีไม่น่ามีเรื่อง
เอ้าทำไมอ่ะ
ผมบอกว่าขอบคุณครับเฮียพรุ่งนี้ว่างเชิญมาซื้อใหม่
อ่ะแล้วเทีย
พูดแค่นี้เขาต่อยหน้าตุ้ม
เอ้าแล้วมึงขายอะไรอ่ะ
ลงศพ
โอ้โห
เวรแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ใบเดียวมันก็เต็มแล้วไม่ต้องถึงพรุ่งนี้มาใหม่หรอก
คิดว่าต้องหมดตัวแน่เลยคุณเกิดเอ้ย
เอายังไงต่อ
กะชีวิตนี้นะผมไม่มีปัญญาจะหากินแล้ว
แล้วทำอะไรอีก
ไม่มีปัญญา
ตอนนี้ แบบเอ้ย
ไม่มีปัญญามึงไปหาไตรภพสิ
ไม่เกี่ยวพูดถึงมันสมองจะทำอะไรดีผมชอบค้าขาย
อ๋อ ครับ
โอ้เป็นคนค้าขาย
พอดีเขาบอกไข้หวัดนกกำลังระบาด
นาน
ถ้าไข้หวัดนกระบาดเนี่ยไก่เป็ดขายยาก
ถูกต้อง
ขายหมูเลยคุณ
โอ้ขายหมู
อ้าว
ผมลงทุนซื้อซาเล้งขุ คันหนึ่ง
ทำอะไร
ไปนครปฐมแล้วก็แล่หมูเป็นชิ้นชิ้นชิ้นเป็นโลโลนะ
โอ้ อ่า
ตลาดเขาขายโลละ80 เราขายโลละ
ใช่ อืม
60คุณคิดดูดิเวรกรรมของผมอะ
ทำไมอีกอะ
ผมถีบซาเล้งเข้าไปขายในชุมชนผมโดนเขาไล่ยิงอะ
ถีบซาเล้งไปขายในชุมชน
โดนคนแถวนั้นไล่ยิง
ไปชุมชนไหนอะ
ไปขายในสุเหร่า
นี่พ่อตายเอาหมูไปขายในโรงแขกเหรอ
เฮ้ยทำยังไงหมดแล้วตอนนี้หมดตัว
ทำไงอีกอะ
มาหุ้นกับเพื่อน
พูดกับเพื่อนทำอะไร
ตอนนี้กำลังฮิต
ฮิตอะไร
อะไร
มัสซาจสปาเห็นไหม
อ๋อ
กำลังฮิตเลย
ไอ้นวดนวดนวด
เคยเหรอเคยไป
มัสซาจสปากำลังฮิตกำลังฮอตดาราไปเปิดก็ตูมตูมตูม
เออ
ตอนนี้เราก็ต้องเราต้องเขียนโลโก้เราให้สวยๆ
ถูกต้อง
แน่นอนใช่ไหม
ให้มันจูงใจ
ผมก็เปิดเชื่อไหมผมเปิดมา3 เดือนไม่มีคนเข้าเลย
เอ้าทำไมไม่มีคนเข้าอ่ะ
ผมขึ้นป้ายอย่างหรูเลยนะ
ขึ้นว่าไง
มะเดี่ยว
อืม
สปา
อืม
รับนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
การอยากจะได้ความฮาและสนุกสนาน ท่านก็ต้องติดตามที่ช่อง Right Comedy นะ แล้วจะมาเจอกับพวกเรา เราจะมีแก๊กใหม่ๆ สนุกสนุกให้พวกเราได้ชมกัน ถ้าหากว่าท่านชอบแล้วฝากนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะติดตามก็ไลค์ด้วยแชร์ด้วยนะลูกนะ